ไปถอดรหัสไดโนเสาร์ในพระคัมภีร์สัตว์ไดโนเสาร์มีจริงไหมมีค่ะเพราะว่าในพระคัมภีร์ก็กล่าวถึงเลวีอาธานด้วยค่ะเป็นสัตว์ใหญ่มากค่ะดูลักษณะมันดูเหมือนมังกรแต่ไม่ใช่มังกรนะคะคนละชนิดนะคะมังกรพระเจ้าก็สร้างเขาเหมือนกันแต่เลวีอาธานนี่ก็พิเศษหน่อยสังเกตนะลมหายใจออกมาก็เป็นไฟด้วยเขาตัวใหญ่ร่างใหญ่ เดี๋ยวนี้ไม่มีให้ดูแล้วค่ะนะแต่เป็นบอกถูกทำลายไปสมัยนั้นแต่เลวีอาธานเนี่ยเป็นสัตว์เลี้ยงของพระเจ้าพระเจ้าทรงเลี้ยงเขาด้วยนะคะอยู่ในพระคัมภีร์สดุดีค่ะบทที่หนึ่งร้อยสี่ข้อยี่สิบหกถึงข้อยี่สิบเก้าพี่เจนไปพาไปอ่านนะโน่นเรือเล่นไปมานั่นเลวีอาธานที่ทรงสร้างให้เลิงเล่นน้ำอยู่เขาอาศัยอยู่ทะเลนะคะชอบน้ำโอเคทุกชีวิตเหล่านี้สะแงคอยพระองค์ให้ประทานอาหารตามกำหนดเวลาพวกเขามีเวลาทานอาหารด้วยพระเจ้ากำหนดพระเจ้าเป็นผู้เลี้ยงดูเขาให้กำหารเป็นเวลาเป็นเวลาเมื่อพระองค์ทรงประทานพวกมันก็เก็บรวบรวมเมื่อพระองค์ทรงแบพระหัตถ์เนี่ยเอาอาหารมาให้นะออกพวกมันก็อิ่มหนำด้วยสิ่งดีๆพระเจ้าอาหารป้อนเขาเมื่อพระองค์ทรงซ่อนพระพักตร์ตรงนี้ละเป็นเหตุที่ว่าไดโนเสาร์มันตายไปแล้วในสมัยยุคน้ำแข็งนั้นแล้วเพราะอะไรพระองค์บอกว่าเมื่อพระองค์ทรงซ่อนพระพักตร์อย่าลืมพระองค์เป็นไฟพระองค์เป็นแสงสว่างพวกมันก็หวาดหวั่นทำไมพวกนี้หวาดหวั่นเพราะว่ามันถูกสร้างมาไม่กลัวสิ่งใดนะยิ่งเลวีไอทานเนี่ยไม่กลัวสิ่งใดเลยทำไมมันหวาดหวั่นเมื่อพระองค์ทรงลิบลมหายใจพวกมันก็ตายและกลับสู่ธุลีดินตายค่ะ เพราะว่าพระองค์เนื้อพระองค์เอาแสงสว่างไปแล้วอย่าลืมพระพระเจ้าของเราเป็นพระเจ้าแสงสว่างพระองค์ออกไปแสงสว่างไม่มีพระองค์ดับดวงอาทิตย์ดวงจันทร์ดวงทุกอย่างโลกถูกแช่แข็งไว้เลวีอาธานเป็นสัตว์เลี้ยงของพระองค์ก็ตายไปด้วยพระองค์ทรงรักเขามากพระองค์ก็ ทำลายทุกสิ่งทุกอย่างโลกใบเก่าค่ะเรียกว่าโลกอันดั้งเดิมค่ะสรุปแล้วไดโนเสาร์มีจริงไหมมีจริงกันในพระคัมภีร์ก็กล่าวถึงสัตว์เลี้ยงเลวีอาธานด้วยค่ะและพระองค์ทรงเลี้ยงเขาพระองค์เอาอาหารให้เขาเป็นเวล่ำเป็นเวลาด้วยนะคะคัมภีร์โยบบทที่สี่สิบเอ็ดอ่านข้อเก้าข้อสิบสามถึงสิบห้าและข้อสิบแปดถึงข้อสามสิบสี่
เป็นความหวังลมๆแล้งๆ ที่คิดจะปรับมัน แค่เห็นมันก็ใจฝ่อแล้ว ใครสามารถถลกผิวหนังของมัน ใครสามารถคล้องบังเหียนให้มัน ใครจะกล้าเปิดปากของมัน ซึ่งมีฟันน่ากลัวเรียงรายอยู่ หลังของมันมีเกล็ดเหมือนโล่ ซ้อนถี่แนบกันเป็นแถว เวลามันจาม มีแสงแวบวาบออกมา ดวงตาของมันดั่งแสงอรุณ เปลวเพลิงพ่นออกจากปากของมัน มีประกายไฟแลบออกมา ควันคละคลุ้งจากรูจมูกของมัน เหมือนไอพวยพุ่งจากกาน้ำเดือดซึ่งใช้ต้นกกเป็นฟืน ลมหายใจของมันจุดถ่านหินให้ลุกโชน และเปลวไฟพุ่งขึ้นมาจากปากของมัน คอของมันมีกำลังมหาศาล ความอกสั่นขวัญแขวนนำหน้ามันไป เนื้อของมันเกาะติดกันแน่น แข็งหนาและขยับไม่ได้ หน้าอกของมันแข็งดั่งศิลา
อืม
แกร่งดังแท่นของหินโม่ เมื่อมันลุกขึ้น คนแข็งแรงที่สุดก็ขวัญหนีดีฝ่อ พอมันขยับตัว พวกเขาก็ถอยหนี ดาบ หอก หลาว แหลน อาวุธใดๆ ไม่มีผลใดต่อมัน สำหรับมันเหล็กก็ไม่ต่างอะไรกับฟาง และทองสำริดคือไม้ผุๆ ลูกศรไม่สามารถทำให้มันหนีเตลิด สำหรับมันหินสลิงก็เหมือนแกลบ กระบองก็เป็นเพียงฟางเส้นหนึ่ง และมันหัวเราะเยาะหอกที่พุ่งเข้าใส่ ท้องของมันปกคลุมด้วยเกล็ดแหลมเหมือนเศษหม้อแตก ทิ้งรอยไว้ในโคลนเหมือนเลื่อนนวดข้าว มันทำให้ห้วงลึกปั่นป่วนเหมือนหม้อน้ำเดือด
อืม
ท้องทะเลพลุ่งพล่านเหมือนหม้อน้ำมันเดือด มันทิ้งระลอกฟองผุดประกายอยู่ข้างหลัง ใครเห็นคงนึกว่าทะเลไม่มีอะไรอีกแล้วในโลกที่เหมือนมัน เป็นสัตว์ซึ่งไม่รู้จักความกลัว
อืม
มันถูกสัตว์ที่เย่อหยิ่งทิ้งทั้งปวง มันเป็นราชาเหนือสรรพสิ่งที่ทรนง เอเมนค่ะ
ชัดนะคะ อันนี้คือสัตว์ไดโนเสาร์ค่ะ หาดูไม่ได้แล้วค่ะ มันตายไปสมัยน้ำท่วมโลกที่พระเจ้าแค่แช่แข็งไม่ไว้แล้วค่ะ โอเคนะคะ จบเพียงแค่นี้ค่ะ ขอบคุณพระเจ้าค่ะ